WP พลังงานแสงอาทิตย์นะครับสำหรับ ใช้ปั๊มน้ำซัมเมอร์นะครับปั๊มจากบาดาลนะครับขึ้นมา คุ้มค่าเลยนะครับสังสำหรับ พลังงานแสงอาทิตย์ของเรานะครับ ปั๊มน้ำจากบาดาลนะครับตอนนี้เป็นวัดบุรกอนะครับ จังหวัดนครราชสีมาอำเภอโนนสูง เอ้ย นี่นะครับผม <coughs> ปั๊มจากบาดาลนะครับ ก็ ความลึกประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ ปั๊มจากนี่เราขึ้นเข้าไปบนแทงความสูงก็ ราวๆสิบกว่าเมตรนะครับผม ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ปล่อยลงมาตาม แทงข้างล่างนี่นะครับ ตอนนี้เราใช้ทั้งหมดเจ็ดแผงนะครับสามร้อยวัตต์ นะครับผม ขับปั๊มซัมเมอร์ขนาดหนึ่งแรงนะครับของแฟรงกินนะครับ ใช้ระบบควบคุมด้วยโปรแกรมเป็นระบบไฮบริดนะครับที่ไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ ใช้ได้ทั้งสองระบบเลยนะครับเวลาไม่มีแสงแดดก็สามารถสับเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าได้นะครับ ใช้ได้สองระบบ มีของวัดนะครับผม แล้วก็มีโรงงานน้ำอยู่ข้างๆนะครับเป็นโรงงานที่ผลิตน้ำดื่มนะครับ นี่นะครับใช้น้ำจากจุดเดียวกันนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับระบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับการเกษตรทุกชนิดนะครับสนใจติดต่อได้นะครับ สำหรับพลังงานทดแทนของเรานะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สี่ หก สาม แปด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก หนึ่ง แปด สี่ สาม เก้า นะครับผม สนใจยินดีให้คำปรึกษา ได้นะครับ